ตัวเล็ก
เอาแล้วถ้าเกิดมีแล้วมันจะมีปริมาณเยอะไหมเราถ้าช่วงมีอ่ะ
ปริมาณมันเยอะเขาก็ลังหนึ่งอะ
ลังหนึ่งกิโล
รู้ลังหนึ่งก็ลังโฟมใบเล็กอะ
ผมไปเล็กสิบโลได้ไหม
แล้วประมาณเนี่ยของหนูซื้อมาวันนี้ห้าโล
อ๋อแสดงว่าลังละห้าโล ลังละห้าโลนะฮะ ส่ง พอดีเห็นเจ๊เบียร์บ่นๆอยากจะได้อยู่เหมือนกันนะไอ้ปูจืดเนี่ยฮะเพราะทางกระบี่นี่หายากนะ กระบี่หาไม่ค่อยมีนะฮะ
มันไม่มีให้
ไม่มีเลยใช่ไหม
แล้วก็อยากจะอยากได้อย่างหนึ่งคือกั้ง
กั้งอ่ะ
ตะเวนหาหมดแล้วแต่บอกถ้ามีจะโทรบอกแต่มันหาไม่ได้
ช่วงนี้กั้งไม่มีด้วยหายากนะฮะ
<coughs> ขอบคุณนะจ๊ะตัวเอง วันนี้แบบรัวๆเลยปูม้าเติมหลายรอบแล้ว
อ่าฮะ
ห้าหกรอบแล้ววันนี้ปูม้าเติมนะ
อ้าวกินอะไรสั่งเลย สั่งสั่งเร็ว นี่สั่งเลยกินอะไร
<laughs>
นั่งกินอะไรอยู่นะกินลูกชิ้นเหรอ
กินแล้วร้านนู้นแล้ว
อ๋อ
อร่อยครับเคยไปขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ หอยวันนี้หอยแครงไม่มี ทุกร้านเลยหอยแครงเรือไม่ออก
หอยแครงไม่มี
มีพรุ่งนี้
อ๋อหอยแครงมีพรุ่งนี้เอาร้านเจ๊เล็กมีเมื่อกี้ แต่มีไม่เยอะ
อืม มันไม่ว่ามันไม่สดหนูก็เลยไม่อยากออกมาไงมันไม่สดหนูเลยไม่อยากออกมา
เหรอ อ๋อ ปกติหอยแครงแมคโครมีไหมปกติอ่ะมันจะมีขายไหม
มันมีไหมมีแต่มันไปแกะแล้วอะ
มีไหม อ๋อแกะแล้วใช่ไหม
มันไม่เป็นแต่เปลือกอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ อ๋อเรามาแกะเองใช่ไหมของของป้ากบมาแกะเองนะ โอ้นี่ครับปูจืดนี่ถือว่าตัวใหญ่นะ
ใช่
ใช้ได้เลยเลยเนี่ย
โลละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
จริงเหรอ โลนึงได้กี่ตัวเนาะ
โลหนึ่งเต็มที่ได้ประมาณ
เคยชั่งยัง
สิบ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 ไม่เกินสิบห้าตัว
ไหนมีตาชั่งออกมาชั่งหน่อยดิ
ไม่มี
ไม่มีตาชั่ง
<laughs>
<laughs> จะได้อยากจะรู้ว่ามันมีกี่ตัว
ขอบคุณค่ะ เนื้อ
กุ้งใสมาก อันนี้เป็นกุ้งอะไรป้ากบ
กุ้งกุลา
กุลา กุลาแดง กุ้งกุลาดำ
กุหลาบดำ
กุลาดำนะฮะกุ้งกุลาดำ
กุหลาบแดงยังไม่เกิดเลยค่ะ
กุลาแดงยังไม่เกิดนะ
กุ้งสดหมูยอ
ยังไม่มีใคร
กินไหม
ฮะ
ตั้ง
กุ้งสดหมูยอ
กินปะเผ็ดพี่เลยไม่กินปลาได้นะ
ยังไม่มีใครเลี้ยง
กุ้งสดหมูยอ
แบบวันนั้นนะ
กุหลาบแดง
เผ็ดน้อยไม่ต้องเปรี้ยว
ลูกค้าลูกค้าดัมมี่สั่งนะฮะลูกค้าดัมมี่สั่ง จังหวะช่วงรอนะฮะ อันนี้ซื้อกล้องใหม่เหรอ
ก็ของบอกแป้งครับ
อ๋อ
เขาไปถ่ายรูปผมก็เลยเอามาถ่ายวิดีโอ
แล้วไอ้นั่นไปไหนกล้องปกติ
มือถือผมถ่ายคืนไม่ดี
อ๋อ
ส่งด้วย ไปแต่ไปส่งด้วยตัวเองเลยค่ะส่งด้วยหัวหินนะผู้ชายอ่ะ <laughs>
แล้วเมื่อคืนไปไหนมาเมื่อคืนไป
มันก็ไปดูปู ไปดูปูมาได้ปูมาปูตัวเบ้งเลย
เจอไหม โอ้ไม่ดีเลย ไม่เอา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  อืม
อ่ะเรื่องนี้กินก่อนหนูกินน้ำหวานเมื่อกี้
มันมันมันออกสี ดำดำอ๋อบางบางแสง
ได้ไหม
กุ้ง
ดีไหมครับดี เลยอ่ะ
กุ้งกับอะไร
ยอ
หมูยอ
กุ้งหมูยอ
ลองกินอันนี้ดิ เห็นไหม ให้ลองอร่อย
อ่าอ่าปลาหมึก
จริงๆ
โหยี่สิบบาทไม่ได้เยอะจังแล้วครับ
โพดม่วง
อ๋อแต่ข้าวโพด
ได้
อะไรข้าวโพด ไม่กินเปรี้ยว
แดงไม่ตายเลย
อืม แซ่บๆนะฮะแซ่บๆเลย
พี่โตกินอะไรครับกินด้วยกันไหม
จานนี้
ไม่มีไง ในรังในรังอ่ะ
แซ่บๆไปเลยจานนี้แซ่บๆไปเลยโอ้ยปู
มันมีไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ผมบอกว่าไซส์ใหญ่ให้ใส่เฉพาะอย่าโยนมีไซส์ใหญ่
ปูม้ากุ้งสุก หอยนางรม
อยู่ข้างๆอ่ะเขาได้ไปข้างๆ
อันนี้อะไรอ่ะบุอะไรนั่นเหรอ
ครับเส้นบุก
เส้นบุก
เอาไซส์ใหญ่ไว้ใส่ไข่เฉพาะเราสามถุงไง
ไส้กรอก
หมูยอไก่ยอ
หมูยอกระยออันนู้นลูกชิ้นอะไรเอ่ย
ชิ้นบัวลอยครับ
ลูกชิ้นบัวลอยเอ้ยไม่ใช่ดิแล้วก็ขนมจีนนะฮะแล้วก็นี่ปลาหมึกนะปลาหมึก อันนี้คือประกบนะฮะนี่คุณนายกบอยู่นี่ฮะ คุณนายกบปากแดงนะฮะ หุยใส่ผักเพียบเลย อ่ามาดูหน้าตากัน เรามาดูหน้าตากันนะฮะยำเป็นไง อืม เยอะมาก เยอะมากๆนี่เลย
อันนี้เป็นลูกค้าสั่ง ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อันนี้ราคาร้อยยี่สิบบาทนะครับ
มันเป็นปลาหมึกแต่ไม่ใช่ปลาหมึกมันเป็นเนื้อปลาบดแต่ทำผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นปลาหมึก
อ่า เป็นปลาหมึกเหรอ
ใช่ต้องลอง
อ๋อ
ตัวนี้ใช่ไหม
กิน ใช่อร่อยตอนแรกลูกค้าคิดว่ากลัวจะเป็นคาว
ลูกชิ้นปลาหมึกลูกชิ้นปลาหมึก
อ่ะลองกินว่าลองกินดูว่าจะเป็นคาวไหมพี่นี่
อ๋อเป็นเนื้อปลานั่นเองเป็นลูกชิ้นทำแบบปลาหมึกนะ
ใช่
เออเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
มันจะพอกินแล้วปุ๊บมันจะ พี่โจลองกินว่ามันจะยุ่มยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มยุ่มอ่ะ
อ๋อมันจะกรุบๆนะ โอเคนะครับ
พี่นี่ลองกินว่าเป็นไงมันเหม็นคาวไหมไอเนี้ย ไม่เหม็น
ร้าน
ชิมปลาหมึกอะ
ป้ากบ ยำสามแซ่บนะครับพอดีวันนี้ผมมาดึกไปนิดนึงฮะเอารถไปเปลี่ยนยางมานะฮะ
นะ เนาะอร่อยไหม มันจะนิ่มๆมันจะ
ก็เลย ถ่ายแค่ให้เพื่อนๆได้ดูแค่นี้ก่อนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ประมาณห้าทุ่มแล้วตอนนี้นะฮะขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับถ้ารับป้ากบก็มากินได้นะที่ประจวบนะรออยู่ทุกวันนะป้ากบรอพวกเราอยู่ทุกวันเลย
ใครผ่านไปผ่านมาขึ้นเหนือลงใต้ผ่านจังหวัดประจวบอำเภอเมืองแวะเข้ามาหาเราก่อนแวะเข้ามากินยำแซ่บๆกับเราก่อน
อ่า ใช่ ใช่
เราบอกแล้วเราจัดให้เต็ม
แยกไหนเอ่ย แยกไหนเอ่ยแยกไปทางไหน
ถ้าแยกมาถ้ามาทางใต้
คนถามบ่อย อ่า
ถ้ามาทางเส้นใต้นะคะถ้ามาทางใต้ก็คือเลี้ยวซ้ายพอถึงแยกประจวบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวฝั่งตรงข้ามกับทางเข้าเมือง
อ่าเดี๋ยวฝั่งตรงข้าม
เลี้ยวซ้ายมาประมาณหนึ่งร้อยเมตรจะเจอเซเว่น
ครับ
ก็จะเห็นร้านหนู แต่ถ้ามาทางกรุงเทพพอเจอสี่แยกประจวบเลี้ยวขวา
อ๋อ เลี้ยวขวามาทางหนองเสือดิ
ใช่ค่ะประมาณร้อยเมตร
มาทางแยกหนองเสือ
สังเกตแมคโครอยู่ซ้ายมือ
เริ่มขายตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ครับ
ใช่ ตั้งแต่ ห้าโมงเป็นต้นไป
ห้าโมงเย็น
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ห้าโมงเช้านะห้าโมงเช้าไม่เจอ
ห้าโมงเย็น
ถ้าห้าโมงเช้าจะเจออะไรตรงนี้
ห้าโมงเช้าก็คือจะเจอร้านข้าวแกงลุง
เขาจะขายข้าวแกงตรงนี้อ่าปิดแล้วก็ร้านเดียวกันแต่ว่าเขาจะขายคนละเวลา
ใช่
จะเจอข้าวแกงนะฮะก็มาให้ตรงเวลาแล้วกันนะเป็นห้าโมงนะครับเป็นต้นไปนะ ขอบคุณนะครับ
ใช่ค่ะใช่หนูหนูเลยหนูไปเดินที่หนูไปเดินว่าอย่างอะไรที่มันเป็นแปลกๆก็เลยแบบอุ้ยไปเจอนี่แต่พออ่านปุ๊บมันไม่ใช่เนื้อปลาหมึกมันเป็นเนื้อปลาบด
สวัสดีครับ อือฮึ
แต่มาทำผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นปลาหมึกเออมันเก๋เนาะเรามายำดูมันก็โอเค
เคยชิมยังชิมยังรสชาติ
ชิมแล้ว
มันอ๋อ
อร่อยนะพี่อร่อยไหม
อร่อยไหม
มันยุ่มยุ่มยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มยุ่มอะ
นี่เหรอ
<laughs> มันยิ้มยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มยุ่ม
อ่ะกินดิ
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บเหรอเออเนาะ
พี่โจเราชิมของข้าวเรากินสิฮะ
อืมไม่ไม่ไม่บนบนที่กินนี่มาแล้วกินน้ำหวานมาแล้ว
มันไม่คาว
ปลาปลาหมึกบดครับทำเป็นปลาหมึก
รู้แล้วปลาหมึกบดอ๋อ
แซ่บครับ
อันนี้มามาจากไหนครับเนี่ยลูกค้า
ผมมาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพนะมาทานบ่อยไหมร้านป้ากบ
บ่อยครับบ่อยทุกวันเลยครับ
มาทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันครับ
อ้าวทำไมอย่างนั้นนะฮะคุณบ้านอยู่ที่นี่เหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ว่าจะย้ายไปอยู่ที่เนี่ย
พยายามอยู่ที่นี่แล้วอ้าวแล้วแล้วที่นู้นไม่ไปแล้วเหรอกระบี่ฮะ ไม่ไป
ยังครับ
ยังไม่ถึงเวลานะ
ครับหาค่าน้ำมันก่อน
หาขนมปัง โอ้น่ากินจริงอะโอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับยำแซ่บๆร้านป้ากบครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ